นี่ชัวร์ ปิดเสียงท่านอีกแล้วโอ้ อะไรของดิสคอร์ดวะเนี่ย ผมต้องเปิดไหน มันปิดสองอันเลยนะมันขยันปิดจริงๆ แล้วฟังก์ชันนี้ออกไงวะ
เห่าเก่ง
เดี๋ยวคุณอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณกู
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
เดี๋ยวคุณเคียวอยู่นะแบกด้วยด้วยนะ แบกกล้วยด้วย เขาตีอะไรกันเนี่ยผมว่า แจมเฉยๆรู้แจมสแกม ไม่ใช่
นะ
เขาตีอะไรกันเอาบาร์เหรอ
ตีเทียบป่ะ
อ๋อตีทีอาร์หาเพชรเลยหาเพชรกันสินะ เพชร
ใช่แล้ว
จัดเพชรมีเพชรใหม่ก็จะทำโหลดเอาใหม่
อ๋อน้องงับน้องงับ
<laughs> โหลดเอาใหม่กับเพชรใหม่ ใกล้หลับแล้ว ตื่นเช้าไปหน่อยเอาแต่ได้แป๊บนึง
What the
ตาจะปิดเฉย
เฮ้ยได้ดราก้อนพอตแป๊บเลย
เดี๋ยวคุณโดม ผมตามพี่คนนี้ตลอดเลยครับพี่แกให้บอลด้วยมากเลย คนละเกมแล้วเพื่อน ยังไงเนี่ยโดมิโนฮะโดมิโนนี่ยังไง
อืม เอามึนมึน
โดมิโน ซื้อเคบับไปกิน เดี๋ยวเล่นกับโอ๊ตอยู่ใช่ไหมเล่นกัน3 คน แคทก็เล่นหนึ่งกูจีไม่สบาย แคทน่าจะผ่านเอาเอ็กไซเลย
กูติดระเบิดแล้วนั่นน่ะ
นอนไม่หลับคืนน้ำลายเจ็บคอรัวๆคุณชีได้กล่าวไว้ดงกินอะไร มีอะไรแก้เจ็บคอปะ กับ หูชา โอ้ยหนาว
อืม
ชา ใส่ต้องกิน ยาแก้ปวดสักหน่อย ผ่อน สี่
เก็บระเบิด
กินยาอะไรบ้างอะโดมตอนโดมเจ็บคอ ตอนโดมเจ็บคอ กินยาอะไรกัน
ปุ่มปุ่ม
ตอนโควิด ถึงเมื่อกี้ก็เจ็บคอมากเจ็บคอหนักเลยไม่รู้คุณป่ากินอะไรกันโดมกินอะไรคุณป่ากินอะไรโดมกินอะไรกันตอน
อู้
โควิดเจ็บคอหนักๆ
ของเต็มพื้นเลย
ของทอดบวกน้ำเย็นหายแน่นอนไม่ใช่แล้วโดม <laughs> อันนั้นเรากินนั่นแหละของทอดน้ำเย็น
おで。
<laughs> กูจะมุ่งหน้ารถทู200 <laughs> คุณกูดพูดรถทู200
速報。
แต่ quest นั้นก็ดีนะปั่นง่ายดี มันได้ทีละหลอดเลยมั้ง ได้ทีละเวลเลยมั้งเทโอ
เฮ้ยเนี่ย
ไม่แบบ
ประมาณ3 ตัว 2 หลอดมั้ง3 ตัว 2 เวลได้ผมว่าแป๊บเดียวแหละไปก็200ได้แป๊บเดียวนั้นช่วยใจ
ロスギーレ。
กั้นใจว่าฮึบฮึบ
ปึ๊บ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 
ฮึบไว้ฮึบ หรือยังเจ็บอยู่ดีใช่ไหม คืนอะไรก็เจ็บคอ
อ้าว ลืมกด
ต้องทันที
สี
มันจะเป็นยังไงแล้วก็ไปโรงพยาบาลหายแน่นอนฮะ
ไฟ
จริงเหรอ แล้วปกติเพื่อนโดมดิวยาใครผมแบบผมไปห้องนู้นอะไร แล้วปกติเพื่อนไปดิวยากับหมอไงอ่ะหมอพร้อมเหรอหรือเขาจะแอปอะไรไหมหรือว่าเพื่อนซื้อยากินเอง แอปป้าหรือซื้อยากินเอง หรือใช้แอปหรือแอปอะไรไหมส่งยาหรือแอปอะไรไหม ที่ส่งยา หรือซื้อยาอะไรเพิ่มเองไหม ซื้อยาอะไร แล้วก็ได้ปะ
えし。
ห้องนอนแล้วอะ ซื้อเคบับ ตลาดเสรีตรงบางแคมา <laughs> เอาบัตร สวัสดิการไปใช้ซะหน่อยไม่ได้นั่งรถเลยก็เลยเอาบัตรไปนั่งรถ หรือว่ากินไอ้นี่กันฟ้าทะลายโจรเหรอหรือว่ากินยาแก้ปวดแก้อักเสบยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างงี้ไหม เราไม่ค่อยรู้แล้วก็ยาอมปะยาอมยาพ่นเรารู้แค่นั้นมียาอมเรามียาอมสองอย่างยาอมตะขาบกับยาอม อะไรกุ๊กกีอะไรเนี่ยของคุณพ่อแล้วก็ยาพ่น แล้วก็ยาอม ยาแก้อักเสบยาฟ้าทะลายโจรน้ำขิงยาน้ำขิงมันคงจะไม่ไหวแล้วน่าจะดอกกังกล้วยเหรอ แล้วก็กระชายอะไรอย่างงี้ป่ะ บางทีเรากินยาวัดเนี่ยอะไรเราไม่ค่อยรู้ แต่ที่แน่ต้องแต่ยาขมก็ดีแต่ทุกยาต้องกินแล้วถ่าย ให้ถ่ายออก โควิดต้องถ่ายออก ล้างออก ยาพ่น โพลิสเหรอโพลิสอะไรนี่ใช่ไหม นอนเยอะๆนอนไม่หลับไปเด็คุณจีนอนไม่หลับเจ็บคอ <laughs> ยาพ่นโพลิสโพลิสโพลิสอะไรนี่ใช่ไหมโพลิส อ๋อยาพ่นโพลิส thank you เป็นดบอ่ะ <laughs> ต่อไปใน Discord เห็นแล้ว เพื่อนดมบอก อ๋อ <laughs> ก็ใจเย็นๆ ผมครับ ผมครับผมครับ โอเคผม พยาพ่นโพลิสโอเค thank you ผมเบียพ่นอีกแบบผมเบียพ่นคารามายไม่ใช่พ่นอะไรวะ ยูคาลิปตัสเบียเป็นยูคาลิปตัสก็เลยน่าจะไม่ใช่ แต่ไป Discord เดี๋ยวนี้มันปิดใหม่วะงง <laughs> มันปิดใหม่ Discord มันปิดใหม่
ロスギーレ。
Discord ปิดใหม่ ห้องนู้นเขาตีอย่างอื่นผมก็หาโดดอะไรกินง่วงนอนแล้ว อ๋อดิตี้เหรอ ตื่นเช้าเนี่ยซื้อของเลยคุณแม่ตื่นเช้า ทักเลย อะไรนะ นอนเยอะๆอ๋อโอเคที่เหลือก็ตามอาการยาแก้ปวดฟ้าทะลายโจร2-3 วันก็เกือบปกติแล้วรอให้สนิทก่อนก็ออกแรดได้เหมือนเดิม <laughs> อันนี้เพื่อนผมว่าผมแปะให้ ยาแก้ปวดฟ้าทะลายโจรเพื่อนผมบอกเพื่อนโดมบอกเลย ยาแก้ปวด ขอบคุณครับ เอามาดีครับ แคทก็อยากเล่นอยู่นะ แต่ว่าพอดีผมไม่อยู่ เบียร์ไม่อยู่ เบียร์นอนเร็ว ก็มาดีครับ เราจะเล่นอะไรเรียกนะ เริ่มง่วงนอน นั่งสลืมสลือ อาจารย์ครับ ขอบคุณครับ อะไรที่สุดเลยครับ นั่งดูไลฟ์เพื่อนอยู่ แต่ดูไม่จบเลย แถวบ้านมีร้าน โกโก้ปั่น ไอ้ร้านน้ำปั่นใหม่ อร่อยดี กินโกโก้ปั่นเขาบีบช็อกโกแลตโรยให้ด้วย อร่อยดี อร่อยกว่าป้าเฉย 30 บาทเอง เมื่อวานกินโกโก้ปั่นวันนี้กินชาเย็น แต่ชาเย็นเขาละมุนดีนะ ว่างแล้วไปเปลี่ยนยางรถมาหมดตรุด <laughs> กับ หมดตรุดเลยเพื่อนเรา เฮ้ยเพื่อนสีชื่อสีชมพูด้วยใน Discord เพื่อนโดมสีชมพู เท่อะเมื่อกี้สีอะไรกันนะเขามีสีอะไรกันบ้าง คุณจีดอนไม่หลับ Discord คุณชี้อยู่ไหนอ่ะอันนี้ป่ะโคดาโย แต่โคดาโยไม่เห็นคุณชี้อ่ะ หรือว่า มันแล้วแต่ว่าเราอ๋อนี่ มันต้องเติมป่ะมันถึงจะแบบ <laughs> โอเคมันต้องเติมป่ะถึงจะแบบเราเปลี่ยนรูปแบบเราอยู่ Discord อื่นๆแต่เราเป็นชื่ออันอื่นอยากเปลี่ยนอย่างนั้นเหมือนกันเนาะ บางทีบาง Discord ชื่อเขาแบบเขาชื่อเขาแบบเป็นแก๊งเป็ดอย่างเงี้ยเราอยากจะเปลี่ยนแค่ Discord นั้นแต่ไม่ได้อยากเปลี่ยน Discord ตัวเอง <laughs> ห้องนู้นเขาตีมอนอยู่ไงเราไม่อยากไปรบกวน <laughs> อยากรบกวน ไม่อยากตีซับปี้เบื่ออยากตีพระทองมา แต่ตีรวมๆมันก็เบื่อไงบางทีก็อยากจะตีอย่างอื่นบ้าง แบบอารมณ์แบบ แต่ภาคนี้บั๊กเยอะแฮะ บั๊กเพราะว่าเซิร์ฟกระตุกหรือเซิร์ฟไม่ดีไม่รู้นะของมอนฮันเวิลด์มันมีปัญหา แต่ก่อนมอนไม่ค่อยดีซิง หลังๆลง Guiding Land มอนแบบวาร์ปแล้วคนอื่นก็ไปตีแบบเหมือนอากาศกันอยู่บางโซนแล้วก็มอนก็เด้งไปเด้งมาไม่เคยเป็นเล่นมาตั้งนานไม่เคยเป็นเพิ่งจะมาเป็นก็เลยแปลกใจ แต่ภาพใช่ใช่จะถามเพื่อนนานแหละไอ แต่บอลรอเรื่อยไป ไอเนี่ย เราปรับใช่ป่ะเราปรับอันเนี้ย เนี่ยเราปรับ option อันเนี้ย เนี่ย frame rate เนี่ยเราปรับ60ใช่ไหม มันกิน CPU ประมาณ 70 80แต่ถ้าเราปรับ144อ่ะ144อ่ะมันกิน CPU 100เลยอ่ะมันขึ้นมันเพราะเราปรับ frame rate นี่ใช่ไหม แต่การ์ดจอปกตินะคือเราดูแล้วมันการ์ดจอ GPU มันทำงาน 50% 70% เอง แต่ CPU เนี่ยคือแบบ100ตลอดเลย เราตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรเราก็เลยลดอันเนี้ย ลงจาก144อ่ะเป็น60 CPU ก็เลยลงมาไม่100ตลอดเลย มัน frame rate อันนี้มันก็มี ผลกับ CPU อ่ะเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวคิดว่ามันมีแค่ผลกับการ์ดจอหรือแบบต้องการ์ดจอแรงๆ ถึงจะ เล่นจอ144เฮิร์ตซ์ได้เกี่ยวไหม frame rate กับไอเฮิร์ตซ์มันไม่เกี่ยวกัน แต่ปรับอันเนี้ย แล้วมันกิน CPU เป็น 100% เลยแปลกใจ ว่าจะถามนั่นแหละ ไอซิไปถาม งงไหม ซิไปถาม ขอบคุณครับ มันเกี่ยวกันหมดมันต้องรับภาพเยอะขึ้นใน1วินาทีอ๋อแต่การ์ดจอไม่ได้ช่วยใช่ไหมการ์ดจอเราวิ่งปกติเลยไม่ถึง100ด้วยซ้ำ ไม่ถึงไม่ใช่ไม่ถึง100มันไม่ยิ่งเกิน80 90ด้วยซ้ำแต่ CPU นี่100เลย อ๋อโอเค มันเป็นคอขวดเหรอ CPU มันไม่ถึงมันไม่เสถียรมันไม่ เอาได้การ์ดจอมันวิ่งเยอะ ให้มันวิ่งเฉลี่ยกันได้ไหม อ๋อคือ render แบบนั้นมันกิน CPU ใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้ การ์ดจอไม่ได้ช่วยใช่ไหม CPU ใช่ไหมอันนี้ครับคุณบลู Frame rate กิน CPU ด้วยที่ไหน กินการ์ดจอเท่าไหร่144มัน CPU ประมาณ 80บวกเลย60มันประมาณ 60 บวก ให้มันกินไล่ๆกับการ์ดจอเนี่ยแบบลดภาระของ CPU นะ มันลดภาระ CPU ไปลงการ์ดจอได้ไหม แบบเหมือนแบ่งกระจายกันไปไม่ได้ไหม ก็การ์ดจอด้วยองค์ประกอบมันเยอะตัวเกมด้วยการ optimize ของเกมนั้นๆด้วยอ๋อ อ๋อ โอเคครับ อยากให้มันเราแค่อยากปรับให้มันประมาณว่าการ์ดจอกับ CPU ให้มันวิ่งไล่ๆกันน่ะสักพักทำไม่ได้ใช่ไหมอ๋อทำก็ได้ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ทำไม่ได้ใช่ไหมโอเคครับแซบผมครับ ขอบคุณครับสู้ต่อ ขอบคุณครับใจจ้าเดี๋ยว ขอบคุณครับผม น่ารักที่สุดเลยเยี่ยมกดไลค์อะไร80 ทีแล้วนะปุ่มไลค์เลย กระตุกเนี่ย มันเป็นเฉพาะเกมนี้ด้วยแหละ แต่เกมอื่นเราปรับไม่ถึงมั้งไม่อันนี้ไม่แน่ใจ มันต้องคิดในแง่เราไลฟ์อยู่ด้วยไงแต่แบบเกมนี้กินเยอะกว่าเกมอื่นไปลอง Call of Duty ก็ ประมาณ 80 90 เหมือนกัน 90 กว่า แล้วก็ของอะไรวะ 100 Light มันกินน้อยกว่า แล้วว่าเพื่อนเวลาเพื่อนกด Enter อ่ะมันขึ้น100แล้วลงปะของเบียร์กด Enter แล้วมันขึ้น100แล้วถึงจะลงมันไม่ใช่ขึ้นแบบ CPU 100แล้ว ลงปกติ น่าจะตอนเปิดคอมใหม่ มันเป็นปกติ อยู่แล้วปะ100แล้วก็ลงไป8 ถึง 10ไม่ก็1 ถึง 5อะไรอย่างนี้ กดแบบแค่วับแรกนะครับกด Enter เนี้ยปุ๊บ แบบหน้าจอเปล่าไม่ได้ทำอะไรเลยปุ๊บมันจะ100ปุ๊บก็ลงไปเลยฟุบหรือว่ามันต้องควรจะน้อยอยู่แล้ว นี่ไม่แน่ใจ เพื่อนบอกมันไม่เข้า Discord มาคุยเอาไปอยู่พักก่อน โหลด ปิดเสียงให้ใช่ไหม อ๋อไม่ได้ปิดเสียง
นี่เสียงเบียร์หรือว่าอ๋อ กูงงเสียงเพื่อนในไลฟ์แล้วก็เสียงใน
ไม่
Discord
หรอกเสียงอยู่ดีมันก็มาปิดเสียงในนี้ให้เองอีกนะปิดแบบใน Windows อ่ะ <laughs> บางทีนั่งพูดต้องดูแสงไมค์เพื่อนโน้ว่าเฮ้ยแสงไมค์เพื่อนสว่างอยู่เปล่าเสียงไม่ออกอะไรเงี้ย
เสีย ทางฟิลิปปินส์นี้ก็พยายามที่จะเก็บบอลกลับมาแล้วนะคะแต่ว่าจังหวะนี้ค่ะ
ถ้าคุยแล้วไม่ตอบนี่บอกกันได้
อินโดนีเซียเด็ดขาดกว่าค่ะ
โนมจะเล่นอะไรบ้างล่ะปิดไลฟ์ไง ลงไลฟ์
ไม่รู้ได้หมด